อ่ะโอเคครับน้อง ตอนนี้ก็มาดูข้อ สิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดนะ ก็ยังไม่พ้นเรื่องราวเกี่ยวกับ stereochemistry เหมือนเดิมนะครับสำหรับข้อ หนึ่งถึงสิบ เนี่ย น้องก็สามารถย้อนหลังไปดูได้ที่ playlist ของพี่ได้นะครับ เป็น playlist ตะลุยข้อสอบ midterm นะครับ ซึ่งข้อ สิบเอ็ด เนี่ยนะ เราจะได้รู้เกี่ยวกับนิยามนะ แล้วก็คำศัพท์หลายตัวเลยนะครับ ในบท stereochemistry นะ เออ ถ้าใครเรียนกับคอร์สหลักเนี่ย ไอ้คำศัพท์พวกเนี้ย นอกจากน้องจะรู้แล้วนะ นอกน้องยังใช้มันเป็นด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นการตะลุยข้อสอบแบบแจกฟรีอะนะ พี่ก็จะกล่าวถึงแค่บางช่วงเท่านั้นที่มันเกี่ยวข้องกับข้อนี้นะครับ อ่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุด ข้อหนึ่งเขาบอกว่าสารที่มีไครัลคาร์บอนจัดเป็นไครัลโมเลกุลเสมอนะครับ จริงหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะ่ะน้องจะต้องมาดูนิยามของคำว่าไครัลโมเลกุลก่อน ไครัลโมเลกุลเนี่ยนะครับ หมายถึงสารที่มีไครัลคาร์บอนนะครับ นี่ อันนี้เงื่อนไขแรกของมันนะ เงื่อนไขที่สองนี่ก็คือต้องห้ามมีสมมาตรนะครับ นี่ ต้องมีไครัลคาร์บอน และก็ต้องห้ามมีสมมาตรด้วยนะครับ แต่ถ้าสารตัวใดที่มีไครัลคาร์บอนเนี่ย แต่ดันมีสมมาตรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้จัดเป็นไครัลโมเลกุลนะ เพราะฉะนั้นการที่เขากล่าวว่ามีแค่เงื่อนไขแรกเงื่อนไขเดียวเนี่ย แค่ไครัลคาร์บอนและจัดเป็นไครัลโมเลกุลเนี่ยไม่จริงนะครับ ต้องห้ามมีสมมาตรด้วยถึงจะเป็นไครัลโมเลกุลได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นคำพูดที่ผิดนะครับ สอง สารสองตัวใดๆที่ไม่เป็นสภาพเหมือนกระจกเงากันหรือ mirror image ของกันและกัน และไม่สามารถซ้อนทับกันได้สนิทคือคู่ diastereomer จริงหรือเปล่า มันผิดตรงที่ว่าสารสองตัวใดๆน้อง เออจำไว้ว่าสารสองตัวใดๆเนี่ยนะครับ ที่ไม่เป็นกระจกเงากันเนี่ย แล้วมันจะเป็นคู่ไดแอดกันได้เนี่ย สารสองตัวนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีโครงสร้างเหมือนกันนะครับ เออ ต้องมีโครงสร้างเหมือนกัน มีแขนเหมือนกันจำนวนคาร์บอน H O อะไรอย่างนี้เท่ากันนะครับ จะมาสองตัวใดๆไม่ได้นะ อย่างเช่นพูดง่ายๆว่าสมมุติถ้าสาร A มีคลอรีนอย่างเงี้ย สาร B เป็น บี อาร์ อย่างเงี้ย มันไม่เป็นกระจกเงากัน และถือว่ามันเป็นไดแอสกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สารที่จะเป็นไดแอสกันเนี่ยนะครับ มันจะต้องไม่เป็นกระจกเงากัน นี่ เงื่อนไขของมันนะ ต้องไม่เป็น mirror image หรือว่ากระจกเงากันเนี่ย อันนี้เงื่อนไขแรกอะมันถูกอยู่แล้วนะครับ แต่เงื่อนไขที่สองเนี่ยนะครับ ต้องมีจำนวน อะตอม เหมือนกันด้วยนะครับ นี่ต้องมีจำนวนอะตอมเหมือนกันด้วยนะครับ แต่คำว่าสองตัวใดๆเนี่ย รากศัพท์เนี้ยสารสองตัวอาจจะมีจำนวนอะตอมไม่เท่ากันก็ได้นะ เออ ไม่เป็นกระจกเงาแล้วสมมุติว่ามันเป็น dyad เลยเนี่ย ไม่ถูกต้องนะครับ การที่เป็น dyad เนี่ย ต้องมีจำนวนอะตอมเท่ากันด้วย แล้วก็ต้องไม่เป็นกระจกเงากันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นคำพูดที่ผิดอีกนะครับ สาม Racemic mixture เป็นของผสมระหว่างคู่ enantiomer ที่แต่ละตัวมีสมบัติ optically active ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เออ จริงหรือเปล่านะครับ คำว่า racemic mixture เนี่ยนะครับ หมายถึงของผสม ที่ประกอบไปด้วยคู่กระจกเงาหรือคู่ enan อย่างละเท่าๆกันนะครับ โดยการที่เป็นคู่ enan กันได้เนี่ยนะ มันคือสารสองตัวที่มีการหมุนตรงกันข้าม ก็คือหมุนตามเข็มกับหมุนทวนเข็ม อย่างละ จำนวน ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยผสมกันอยู่นะครับ ถึงจะกลายเป็น racemic mixture ได้ ดังนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า เป็นของผสมระหว่างคู่กระจกเงากันเนี่ย ที่แต่ละตัวมีสมบัติ optically active ก็คือสามารถหมุนระนาบแสงได้เนี่ย ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ก็หมายความว่า อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ดังนั้นเนี่ยคำพูดนี้ถูกต้องนะ เออ เพราะว่า racemic mixture เนี่ยนะครับ ของ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารผสมของคู่กระจกเงากัน ซึ่งคู่กระจกเงากันเนี่ยมันจะสามารถหมุนระนาบแสงได้ด้วยทั้งสองตัวนะครับ เออ อย่างละหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ สี่ ซิส หนึ่งสี่ ไดเมทิลไซโคลเฮกเซน เป็นสารประกอบมีโซ เพราะมีระนาบสมมาตรจริงหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะ เรามาดูนิยามของคำว่า meso compound ก่อน meso compound หมายถึงอะไร meso compound ก็คือหมายถึง นะครับ หนึ่งนะ สารที่มี chiral carbon หรือ chiral center นั่นเอง chiral center เป็นยังไงเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปเรียนในคอร์สหลักกับพี่ได้นะครับ ถ้าใครเคยเรียนมาแล้วหรือเรียนในห้องเนี่ย ก็จะรู้นะว่า chiral carbon หรือ chiral center คืออะไร มันก็คือคาร์บอนที่มีสี่แขน โดยแต่ละแขนเกาะกับหมู่ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้ย้อนมาถึง meso compound ก่อน สารที่เป็น meso compound ได้ต้องมี chiral center หรือ chiral carbon นะครับ และเงื่อนไขที่สองก็คือต้องมีสมมาตรด้วย เออ ขาดตัวใดไปไม่ได้เลยนะ ต้องมีครบทั้งสองเงื่อนไขนี้ถึงจะเรียกว่าเป็น meso compound ตอนนี้เราก็มาดูสูตรของเราไอ้เจ้า cis หนึ่งสี่ dimethyl cyclohexane โครงสร้างเป็นยังไงอ่ะตัวนี้คือไซโคลเฮกเซนก็เป็นวงหกเหลี่ยมใช่ป่ะหนึ่งกับสี่มีไดเมทิลมาเกาะก็หมายความว่าไดเมทิลก็คือ ซี เอช สาม อันนี้หนึ่งอันนี้สี่นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมตำแหน่งมันห้า หกนะครับ cis ก็คือเป็นเส้นทึบทั้งคู่หรือปะทั้งคู่ก็ได้นะครับ สารตัวนี้เป็น meso compound หรือเปล่า อย่างแรกคนเนี่ยนะ meso เนี่ยชอบหลงอยู่เรื่อยเลย เห็นสมมาตรปั๊บตีเลยว่าเป็น meso เนี่ยไม่จริงนะเออไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีสมมาตรนะครับ สารตัวเนี้ยถ้าเราผ่าครึ่งตรงเนี้ยมันมีสมมาตร แต่มันไม่มี chiral center หรือ chiral carbon นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย chiral center เนี่ยมักจะเป็นคาร์บอนที่เป็นจุดต่อนะครับ จุดต่อก็คือมุมเนี้ยมุมสีเขียวเนี่ย และแต่ว่าถ้ามันเป็น chiral ได้ไอ้มุมสีเขียวเนี่ยมันต้องเกาะกับหมู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่พอดีว่าไอ้มุมสีเขียวเนี่ยมันเกาะกับมุมทั้งสองข้างที่เป็น ซี เอช สอง เห็นป่ะ ซ้ายกับขวาเนี่ยเป็น ซี เอช สอง เนี่ยที่สภาพแวดล้อมเหมือนกันด้วย ดังนั้นคาร์บอนตัวนี้เป็น chiral center ไม่ได้เพราะว่าเกาะกับหมู่ที่ซ้ำกันอยู่นะครับ chiral center ห้ามมีหมู่ที่ซ้ำนะเกาะล้อมรอบมันนะครับ เพราะฉะนั้นสารตัวนี้เงื่อนไขที่สองผ่านแต่เงื่อนไขแรกไม่ผ่าน ดังนั้นถ้ามันไม่ครบเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ถือว่าสารตัวนี้ไม่เป็น meso compound นะครับ ดังนั้นคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ผิดนะ ที่บอกว่าเจ้า cis หนึ่งสี่ dimethyl cyclohexane เป็น meso เนี่ยอันนี้ผิดนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกข้อนี้ก็มีอยู่ข้อเดียวก็คือ choice ที่สามนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อืม โอเคครับน้อง ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจเรียน organic chemistry กับพี่เนี่ยก็สามารถลงคอร์สได้เลยนะครับ ทั้งคอร์สที่แบบสอนสดตัวต่อตัว แล้วก็แบบซื้อคลิปนะครับ น้องจะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าหลักสูตรพี่ค่อนข้างจะละเอียดนะ ไม่ว่าข้อสอบออกมาแนวไหนเนี่ย ถ้าตั้งใจดูตั้งใจทำแบบฝึกหัดน้องทำได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยถ้าพี่มีเวลาเดี๋ยวก็จะมาเฉลยข้อต่อๆไปให้นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ playlist YouTube ที่พี่ให้ได้ด้วยนะสำหรับคนที่ต้องการดูย้อนหลังนะครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน